สวัสดีค่ะ พบกับรุกฆาตตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ 25 ธันวาคม 2558 นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขอ Merry Christmas นะคะสำหรับนักลงทุนทุกท่านนะคะ ที่ฟังการรายงานของเราทุกวันนะคะก็ขอให้มีความสุขนะคะ ในวันเฉลิมฉลอง คริสต์มาสแล้วก็เลยไปจนถึงปีใหม่เลยนะคะ ที่ใกล้จะถึงนี้นะคะสำหรับภาพรวมของตลาดหุ้นในช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อยๆฟื้นตัวขึ้นนะคะ ก็มองว่าเซ็ตน่าจะยังคงผันผวนอยู่สำหรับวันนี้อิงทางบวกได้นะคะ volume อาจจะบางตาแต่ความผันผวนอาจจะ มีเยอะได้นะคะ เพราะว่า โดยปกติแรงเหวี่ยงในช่วงที่ นักลงทุนห่างหายไปจากตลาดมันก็บางวันมันก็ตลาด ก็จะมีแรงเหวี่ยงค่อนข้างเยอะนะคะสำหรับตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยเมื่อวานนี้เปิดทำการเพียงครึ่งวันนะคะเนื่องในวันหยุดคริสต์มาสอีฟนะคะในส่วนของครึ่งวันเนี่ยก็แน่นอนที่สุด volume การซื้อขายก็เบาบางนะคะสำหรับ ข่าวคราวที่เข้ามาเนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจก็ถือว่าสะท้อนภาพไปในทางการฟื้นตัวของภาคแรงงานอย่างต่อเนื่องนะคะจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานก็ออกมาต่ำกว่าคาดเล็กน้อยนะคะ เรามองเรื่องของบทบาทของนักลงทุนต่างชาติน่าจะลดลงอย่างต่อเนื่องหลังจากนี้ไปนะคะจนถึงช่วงปลายปีเพราะเข้าสู่ช่วงวันหยุดของเขาไปเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนของสถาบันเนี่ยก็ ถึงจะมีแรงซื้อต่อเนื่องนะคะแต่น่าจะอยู่ในลักษณะของการค่อยๆทยอยซื้อมากกว่านะคะเพราะว่าถ้าไปดูควบคู่กับการ ทำ action ในตลาดอนุพันธ์แล้วถือว่าสถาบันเนี่ยซื้อในตลาดหุ้นแต่ไป take action ทางด้านฝั่งขายในตลาดอนุพันธ์อยู่นะคะเพราะฉะนั้น ก็ถือว่าอาจจะต้องน่าระวังยังไม่ได้มีแรงโหมซื้อมากโดยเฉพาะยิ่งตลาดที่อยู่ในเชิงที่ดีดตัวขึ้นแบบนี้นะคะแรงซื้อกองทุนก็อาจจะ ดูลดน้อยลงนะคะในเรื่องของ ต่างชาติเนี่ยเรามองว่าบทบาทน่าจะน้อยลงแล้วหลังจากนี้นะคะสถาบันก็อาทิตย์หน้าน่าจะเริ่มมีบทบาทมากขึ้นนะคะกองทุนส่วนหนึ่งแล้วก็เรื่องของการทำ window dressing ด้วยนะคะก็มองกรอบที่แนวต้าน 1,300 จุดนะคะวันนี้แล้วก็แนวรับอยู่ที่ 1,275 จุดนะคะหุ้นที่อยู่ในพอร์ตระยะสั้นเมื่อวานนี้เรา take profit ตัว KCE ออกไปที่ 64 บาทนะคะได้กำไร 5.79% นะคะ วันนี้คงเหลือถือตัว KTC เราทำกำไรที่ 92.50 บาทนะคะแล้วก็ขอนำเสนอหุ้นเพิ่ม 2 ตัวนะคะตัวแรกเลยก็คือ VGI นะคะเรามองในเรื่องของระดับราคาที่ลงมาจนน่าสนใจนะคะผลประกอบการเนี่ยน่าจะค่อยๆปรับตัวดีขึ้นนะคะถึงแม้ว่ารายได้จะลดลงจากรายได้ของ Big C ที่หายไปแต่ว่าก็ได้สื่ออื่นที่มี margin ที่ดีกว่าเข้ามาชดเชยนะคะเพราะฉะนั้นไม่น่าจะส่งผลต่อผลกำไรให้ลดลงได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ให้เข้าซื้อที่ ATO รอ Take Profit ที่ 3.72 บาทนะคะอีกตัวหนึ่งที่ให้เข้ามาเก็งกำไรในระยะสั้นก็คือตัว E4L นะคะตัวนี้ก็ มองราคาเริ่มฟื้นตัวจากเขตขายมากเกินไปนะคะก็ฟื้นขึ้นมาเป็นลำดับนะคะ ในเชิงพื้นฐานเองไตรมาสที่ 4 น่าจะดีขึ้นอยู่แล้วนะคะแล้วก็รอบริษัทลูกวุฒิศักดิ์คลินิกเข้าตลาดในปีหน้าด้วยนะคะน่าจะช่วยลดการค่าใช้จ่ายได้มองมีโอกาสที่จะเห็นแรงเหวี่ยงขึ้นไปที่80สตางค์อีกครั้งหนึ่งนะคะก็ ให้เข้ามาเก็งกำไรในระยะสั้นนะคะหุ้นที่ ติด cash balance มี1ตัวนะคะก็คืออมตะวีนะคะ สำหรับหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะเมื่อวานนี้ KTC ซื้อไม่ได้นะคะเพราะเรากำหนดจุดเข้าซื้อต่ำเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นก็อยู่ในทำนองเดียวกับหน้าแรกนะคะก็คือมี take profit ตัว KCE ออกไปนะคะที่ 64.25 บาทเพราะว่า ได้ที่ราคาเปิดเลยนะคะเกินกว่าราคาจุดทำกำไรที่เราให้ไว้ที่64บาทนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยเทคได้ที่ราคาเปิด 64.25 บาทนะคะ หุ้น2ตัวที่นำเสนอเข้ามานะคะวันนี้ก็คือตัว VGI กับ E4L ในทำนองเดียวกันกับหน้าแรกนะคะ VGI เรามีการกำหนดจุด เข้าซื้อนะคะสำหรับหน้าหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะที่ 3.58 บาท E4L เช่นเดียวกันนะคะกำหนดจุดเข้าซื้อที่74สตางค์นะคะจุด Take Profit จุดเดียวกันแล้วก็ MTLS เนี่ยถือสถานะต่อแล้วก็ Short Sell ตัวโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะก็ถือสถานะต่อรอ Take Profit ที่196บาทนะคะย่อตัวลงมาเรื่อยๆนะคะอีก2บาทนะคะก็รอ Take Profit กันค่ะ จบการรายงานรุกฆาตตลาดหุ้นประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ